สวัสดีจ้า เมนูผัดลูกชิ้นใส่ผักกวางตุ้งอีกแล้ว โอ้พี่น้องเอ้ย กินง่ายๆอีกแล้วพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็ต้มตับ ผัดกวางตุ้งใส่ผักบุ้งอีกแล้ว กินง่ายๆแล้วมื้อนี้ปิดไฟก่อนได้แล้ว ไปเฮาสิพาไปเที่ยว เที่ยวพุ่นแล้วเบิ่งลูกชายเฮาล่ะ เป็นยังไงเหตุการณ์ เบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย มันมายายก็ผูกมันไว้ ทองม้วนเอ้ยลูก ม้วนเอ้ย เป็นจังไดลูกคือเหตุการณ์คือขึ้นไปอยู่เวทีจังซี่ การแสดงของแม่คือสิมาสูงแท้นอบาดนี่ สิบ่ได้ตีลังกาซักทวนซะบ่ลูกฮะ พี่น้องเอ้ย เมื่อยน้ำหลายแล้ว ข้ามถนนหนทางมาแล้วบาดนี้ ข้ามถนนหนทางมาตีลังกาแล้วขึ้นเวทีสูงกันนะ เป็นจังได จังเป็นจังซี่ ฮะ ว่ายังไงลูกหนูจะลงมาไหม หรือว่าจะเอากระรอก เสียวกระรอกต้นมะขามพี่น้องเอ้ย ทำยังไงทำยังไง เหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นแม่ให้อยู่ข้างล่างต่ำๆมาขึ้นไปข้างบน จะลงยังไงทีเนี้ย เออยึกยักยึกยักยึกยัก กระรอกเขาก็สิแล่นไปแล่นมาตีเพิ่นก็สิเอากระรอกตีพี่น้องเอ้ย เหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น ว่าไง ว่าไงฟูฟูเอาน้องลงมาเร็ว หรือว่าจะให้มันอยู่ข้างบนอย่างนี้ นั่นน่ะ เห็นไหม พี่น้องเอ้ยเพิ่นเบิ่งกันพูนเห็นทางหลังคาบ่ เพิ่นเบิ่งกันนอนเบิ่งกันเอาพี่น้องเอ้ย พูนหางฟูอยู่กับลอกน้อย สู้กันกับแมวที่ละบาดนี่ เดี๋ยวแม่เอาลงเดี๋ยวแม่เอาลงเดี๋ยวแม่เอาลงสวัสดีจ้าคลิปนี้ก็พอส่ำนี้ก่อนเนาะคลิปหน้าเจอกันใหม่ บ๊ายบาย